ฝากติดตาม Facebook Fanpage ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่ด้วยนะคะ เพจนี้มีแต่รถดีๆ สวยๆ เข้าทุกวันเลยค่ะ
เอาละครับผมผมจะเปิดพามาดูภายในเลยนะครับ ภายในของเขา ไม่ได้อะไรมากดูนี่ก่อนเลย ตรงบานประตูนี่เลยนะครับผมเป็นชุดสีดำโทนดำหมดเลยแล้วตัดของเขาลูกเล่นของเขาก็คือเป็นไทเทเนียมสวยมากแล้วก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้า นี่นะครับ นี่ครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็แต่ผมจะพามาดูโครงสร้าง ตรงขอบประตูก่อนนะครับผมมาดูได้เลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูโอ้ดูนี่นะครับ มา นี่ โครงสร้างของเขานะครับผมเม็ดอาร์ค คือเม็ดเรียงสวยมากเลยครับผมฝั่งนี้คือที่บอกอย่างนี้คือรถไม่ได้โดนชนหนักมาแน่นอนเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ด้าน คนนั่งต่อ ผมจะพามาดูเบาะที่นั่งต่อนะครับผมข้างหลังนะครับด้านหลังเนาะ จะมี ประตูของเขา ด้านข้าง เหมือนกันครับตัดดำดำทั้งหมดเลยแล้วก็มาตัดเป็นไทเทเนียม นะครับผมแล้วก็เป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังของเขาตัวนี้ตัวท็อปเป็นเบาะหนังนะครับผมตัวแพทริก เป็นเบาะหนังแล้วก็จะมี ก็คือเพิ่มมาที่ วางแก้วนะครับผมของเขาเลย ตัวนี้ไม่มีที่วางแก้วเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งคนนั่ง ไปฝั่งนู้น แล้วผมจะพาเข้าดูคนนั่งต่อนะครับผม นี่เลยนะครับ เหมือนกัน ตัดดำเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นตัดด้วยไทเทเนียม ไทเทเนียม ของเขาเลยนะครับผมภายใน ผมจะพามาดู นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันน็อตไม่โดนขยับ ไม่เคยแงะแน่นอนเลยนะครับผมมาแล้วก็จะพามาดูโครงสร้าง กันต่อเลยผมจะแกะให้ดูเลย แกะให้ดูได้เลย โครงสร้างของเขาเม็ดอาร์คเรียงสวยมากเลยนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงสวยมากเลยรถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนชนข้างประตูแน่นอนเลยนะครับผม เราการันตีได้เลยนะครับเปิดให้ดูอย่างนี้ให้เห็นเลย จะพามารีวิวแบบทุกจุดทุกมุม อ่ะ ดูด้าน หลังต่อเหมือนกันดูนะครับ เหมือนกัน ตัดดำนี่นะครับด้านข้างตัดดำ ไทเทเนียมนะครับผม แล้วก็เป็น น็อต ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไม่มีขยับนะครับ โอเค ขอหน่อยได้ไหมโครงสร้างข้างหลังของเขาให้ดูอีก พี่ลืมโอเคครับโครงสร้างของเขา ดูเหมือนกันแกะให้ดูเห็นเลยนะครับรถไม่มี ชนหนักแน่นอนนะครับผมดูได้เลยนี่นะครับผม ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมเม็ดอาร์คเลี้ยงสวยมากๆโอเคนะครับ แล้วผมจะพาไปดูในออปชั่นภายในกันนะครับผม มานะครับผมพามาดูออปชั่นภายในเนาะ มา เอานะครับผมนี่นะครับผมเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ดูได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นหนังของเขา แล้วก็มีแอร์แบ็กตัวนี้เป็นแอร์แบ็กของเขาเลยนะครับผมมีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เวลาเล่นเครื่องเสียงเปิดหน้าจอสามารถปรับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ มีปุ่มโทรกดรับได้เลยนะครับผมอัตโนมัติได้เลยแล้วก็เป็นหน้าจอ ของเขาอย่างนี้เลยนะครับผมมากับของเขาเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผม เครื่องเล่นเมืองของเขาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับผม ปรับได้เย็นแอร์เย็นมากๆตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม แล้วก็ภายใน ก็ ตัวนี้ ใส่แว่น ไฟ ยังอยู่ครบนะครับผมไฟติดครบทุกดวงนะครับผมภายในโดยรวมแล้ว 90% นะครับผมก่อนออกกับผมเก็บทุกอย่างให้เลยนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะหนังเนาะเป็นเบาะหนังของเขาแล้วก็ที่เก็บสัมภาระ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อเลยแล้วผมจะพามาดูห้องเครื่องนะครับผมต่อที่ห้องเครื่องเลยนะครับ มา นี่นะครับผมห้องเครื่อง 1.9 ของเขานะครับผม นี่นะครับเป็นตัวเครื่อง DDI นะครับของ Isuzu เลยนะครับเดิมๆผมซื้อกับเจ้าของมาเดิมๆนะครับผมคันนี้แล้วผมจะพามาดูเลยนะครับผม เอาละครับผมอยากรู้ค่าตัวเจ้า Isuzu D-Max คันนี้ใช่ไหมครับผมขายอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับผมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อที่ Facebook Page ร้านได้เลยนะคะ ที่รถมือสองอัมพมคาสะพาน4นะคะ หรือติดต่อทางช่องเพจ Line แอดนะคะ @อัมพมคา1นะคะ หรือถ้าใครอยากจะมาดูรถตัวจริง รถสวยๆที่เต็นท์รถของเรานะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะคะว่าอัมพมคาสาขา 3 มันจะปักหมุดพามาหาที่นี่เลยนะคะถ้าใครนะคะชอบหรือสนใจที่จะออกรถกับเราฝากด้วยนะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ให้เราด้วยนะคะ